หอมแก้มมารีให้ดูหน่อยสิ ลิซ่า ไม่เอาไปเลยผมเคยจะขายเขานะแต่ว่าแฟนผมร้องไห้นะโปรโมชั่นนะครับเฮ้ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีสวัสดีสีไม่ตลกทอกกดกวยก็กลับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับเด็กขุนวัวในบรรยากาศเอกี่โมงแล้วนะ ประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับนะช่วงนี้นะก็เป็นช่วงที่คนงานเขากำลังเลิกงานและพี่ๆน้องก็กำลังจะเข้าบ้านนะครับเนาะ วันนี้ ก็ กลับมาพบกับเด็กขุนวัวนะครับ อ่าเป็นคลิปน่าจะคลิปที่สองคลิปที่สามนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็คลิปนี้ผมก็มา มามาเปิดราคาวัวนะครับนะทุกๆตัวตัวนี้ผมไม่ได้เปิดนะก็มีมีมีตัวแรกก็เป็นลูกเจเออ ตัวแรกเป็นลูก เจ วาย มินตันแล้วก็ลูก วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ดแล้วก็มี ตัวนี้เป็นลูกของอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ตัวนี้ก็มันมีหลายตัวทั้งหมดสี่ตัวที่ผมเปิดนะก็จะเป็นวัวท้องสองตัว แล้วก็ เป็นวัว วัวหย่านมสองตัวนะครับ มีวัวแดงสองนะแล้วก็วัว วัว วัวแดงสองวัวเทาสอง เทาธรรมดาหนึ่งเทาโบ๊ทหนึ่งดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเทาโบ๊ทหนึ่งแล้วก็เทาเทาธรรมดาอีกตัวหนึ่งแล้วก็วัวแดงสองตัวนะครับ ก็ใครที่ หาวัวอยู่นะครับนะช่วงนี้ผม เป็นวัวที่บางตัวผมบางบางตัวผมไม่ได้เอากำไรเยอะนะก็มีอาจจะมีประมาณหมื่นนึงบางทีก็อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าช่วงนี้ผมผมกำลังทำบ้านทำอะไรอยู่ ก็คิดว่าจะเอามาต่อเติมบ้านอะไรเงี้ยถ้าตัวไหนผมพอขายได้ผมก็จะพอขายนะชอบตัวไหนโทรมาหาผมก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาคุยราคากันเรื่องราคาผมไม่ซีเรียสนะถ้าเป็นตัวอื่นแต่ถ้าตัวไหนที่ผมไม่ขายผมก็จะจะไม่ได้เปิดราคาอันนี้ก็เป็นมารีนะครับแม่มารีของผมเป็นวัวที่ผมรักที่สุดตัวนี้ แล้วแฟนผมก็รักมากด้วยนะตัวนี้บอกเลยว่า แฟนผมรักตัวนี้มาก <laughs> นี่คือแม่มารีของผมนะ ก็ ใครที่ ติดตามผมอยู่แล้วก็ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ ที่คอยสนับสนุนผมแค่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วผมก็ไม่ได้ขออะไรมากก็คือ ใครที่ อยากให้ผมไปไปถ่ายหรืออะไร ที่ฟาร์มนะครับก็ผมไปถ่ายให้ได้นะแต่ถ้าไม่ไม่ขอให้ไม่ไกลบ้านผมจนเกินไปผมไม่เสียน้ำมันจนเกินไปเนี่ยผมจะไปถ่ายให้ถ้าใครที่อยากขายวัวนะผมไม่ได้คิดค่าค่าถ่ายหรือค่าอะไรผมคิดแค่เออถ่ายให้ถ้าพี่พี่น้องขายได้ก็ ก็ถือว่า เป็นโชคดีของพี่ๆน้องๆไปนะครับนะผมไม่ได้คิดค่าในหน้าหรืออะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวผมไปผมพาไปดูตัวแรกนะว่าว่ามีตัวไหนบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันครับ บาย นี่ก็เป็นแฟนผมนะ <laughs> เธอเธอจะรักมาลีมากครับหอมแก้มมาลีให้ดูหน่อยสิ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวแรกนะ ผมเคยจะขายเขานะแต่ว่าแฟนผมร้องไห้นะ แฟนผมเขาโวยวายนะครับ ดูกันครับ อันนี้ก็เป็นวัวอีกตัวหนึ่งของผมนะตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวแรกนะ ก็ยังก็ยังอยู่กับมาลีนะครับ <laughs> แฟนผมแกก็ แกก็มันเคาะ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวแรกนะอันนี้ก็เป็นพวกชุดยานมนี่ครับ ตัวนี้เป็นลูก เจ วาย มินตันนะครับ ตัวนี้ใครที่หาวัวแดงนะครับกระดูกใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆนะครับต้องตัวนี้เลย นี่ครับตัวนี้เลยนะครับ ตะหนอกใหญ่นะครับ ดูครับตัวนี้ วิ่งแล้ว นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ลิซ่านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดราคาไปทีละตัวนะครับ ลิซ่า ไม่เอาไปเลย นะครับตัวนี้นะ ลูก เจ วาย มินตันนะครับเห็นไหมครับ ลูก เจ วาย มินตันนะก็กระสอบวัวขี้วัวขี้ควายก็เยอะหน่อยเพราะว่าแม่ผม เขาทำธุรกิจขี้ควายนะธุรกิจร้อยล้านนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่ผมบอกนะลูก เจ วาย มินตัน ตัวนี้นะ นี่นะครับเป็นเลือดร้อยนะครับเนี่ยลูก เจ วาย มินตัน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับลูก เจ วาย มินตันนะครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับวิ่งไปนู่นละเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูอีกครับ ลูก เจ วาย มินตันนะ เจ วาย มินตัน ไปแล้ว ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับตัวนี้นะก็ราคาคุยกันได้นะครับ มีรถส่งมีอะไรส่งนะครับนะมีอาหารแถมนะครับ <laughs> โปรโมชั่นนะครับเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย นะครับนะวิ่งไปเดินไปแล้ว นะครับ ลูก เจ วาย มินตันนะครับผมจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับนะสังเกตที่กระดูกดีๆนะครับ กระดูกใหญ่มากนะครับตัวนี้รับประกันเรื่องกระดูกใหญ่มาก อันนี้กระดูกใหญ่มาก นะครับเดินไปแล้ว นะครับเนี่ยเดินไปแล้ว ลิซ่าก็ขี้งุนงิดนะครับนะ อีอ้วนขี้งุนงิดนะ ครับ เห็นไหมครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เกาะนี้นะครับ ลูก เจ วาย มินตันนะ ไปแล้ว รับประกันเรื่องกระดูกครับใหญ่มากตัวนี้ เบอเริ่มเทิมนะตัวนี้ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว พวกนี้วันนี้ผมก็เพิ่งปล่อยวันแรกนะครับนะก็จะก็จะไอ้นี่กันหน่อย ก็จะแบบ ฟุดฟัดฟุดฟัดกันหน่อย ผมก็ยังไม่ได้ภาพมุมสวยๆให้พี่ๆน้องๆเลยนะ นะครับนี่เห็นละ อันนี้ ลิซ่ามันจะไล่ชนนะครับนะมันมันมันหวงมันหวงเจ้าของอ่ะ เจ้าของเดินไปไหนมันก็จะเดินไปด้วยนะครับ นะเดินไปแล้ว ครับไปแล้ว ครับไปแล้ว ไปแล้วไปโน่นแล้ว ครับ ครับตัวนี้นะ ลูก เจ วาย มินตัน ใครที่อยากดูตัวจริงนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยตัวต่อไปเขาเป็นลูกของ วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะนี่ครับตัวนี้เป็นแดงเข้มนะครับนะจะติดคอลายมาด้วย ตัวนี้จะเป็นวัวที่ตุ๊ตาตุ๊ตา อ่าเป็นวัวเจ้าเนื้อนะครับนะ ตัวนี้เป็นวัวที่ตะหนอกใหญ่กระดูกดีนะครับดูกระดูก นะครับตัวนี้นะ ดูตะหนอกครับตะหนอกล้นๆเลยตัวนี้ เห็นไหมครับ ใครที่ชอบวัวเจ้าเนื้อเจ้าเนื้อต้องต้องตัวนี้เลยครับ วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ดนะครับ นี้นะครับ วี แปด เก้าแปดเจ็ดทับเจ็ดน้ำเชื้อเขาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับตัวตัวพ่อเขา ไหลหน้ากว้างๆนะครับตัวนี้ ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่เจ็ดเดือนนะครับวัวตัวนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดเดือน นะครับ ตะหนอกใหญ่ๆนะครับตัวนี้ นี่ขนาดวัวเจ็ดเดือนนะครับยังยังตะหนอกขนาดเนี้ย อืมลิซ่าก็ตามสไตล์ของนางนะครับ เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น ก็มีบ้างแหละ
Nope.
นะครับ ผมถ่ายให้ดูรูปรูปอ่าภายรวมต่างๆนะครับนะ อันนี้ก็กำลัง กินเก่งนะครับวัวพวกนี้ ครับ ข้อเท้าดีทุกตัวนะครับวัวตัวนี้ แล้วก็แม่เขาเป็นวัว ของออสเตรเลียเป็นวัวนำเข้าของออสเตรเลียนะครับ ยืนอย่างนี้ดูครับ ดูตะหนอครับ เป็นวัวเจ้าเนื้อนะครับหลังกว้างนะครับตัวนี้ ดูครับ นี่นะ วัวพวกนี้ก็สูงพอๆกันครับประมาณสักร้อยยี่สิบประมาณนี้ร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับนะตามตามเกณฑ์ของวัวเนี่ยแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ อีอ้วนของเรานะครับตัวนี้ผมก็เปิด แต่ตัวนี้ผมจะเปิดราคาสูงนะเออผมลืมบอกตัวนู้น ตัวตัวลูกของ วี แปด เนี่ย ผมเปิดอยู่ที่สามแสนนะครับนะตัวนั้น จะดื้อหน่อยนะ นี่ก็จะเปิดอยู่ที่สามแสนนะครับ แล้วก็ตัวลิซ่า ลิซ่าเนี่ย ครับนี้ลิซ่าของเรา ลิซ่า ผมเปิดอยู่ที่ อ่า รวมที่ผมทำท้องให้แล้วนะทำท้องแล้วก็คือพร้อมจับตอนทำท้องพร้อมจับตอนท้องแล้วก็มีน้ำเชื้อให้เลือกนะครับผมก็มีน้ำเชื้ออ่าโจคิดลูดอฟ สิบเก้าทับห้า อ่า เบอร์แคส ผมมีหลายตัวให้เลือกอะ เอ็กซเรย์โคลนนิ่งก็มีแต่ผมมีหลอดเดียวนะก็เลือกได้ว่าจะใส่ตัวไหนนะเออ อันนี้คือเลือกได้นะครับจะจะใส่ตัวไหน ผมไม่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 ซีเรียสนะครับนะเรื่องใส่ก็ ดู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 ตูดนางนะครับ ก็ตอนอันนี้ผมลดน้ำหนักนะ ตัวนี้ ผมเปิดอยู่ที่ อ่าห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้ก็คือ ละห้าแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยผมทำท้องให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะก็คือไม่ ซื้อไปเนี่ยท้องแน่นอนแล้วก็สามารถตรวจท้องแล้วก็ผสมแยกเพศให้นะครับ น้ำเชื้อไม่แยกเพศผมก็มีนะสองสามโดสเนี่ยสองสามอันนี่แหละ ก็ ตัวนี้ก็ วิ่งไปละ นี้ อยู่ที่ห้าแสนห้านะครับใครที่ชอบตัวนี้หรืออันนี้ลองเข้ามาคุยกันก็ได้ครับตัวนี้นะก็คือราคาที่ท้องแน่นอนจับตอน ท้องเขาสามเดือนเต็มนะครับ สามเดือนเต็มเมื่อไหร่ย้ายบ้านในเมื่อนั้นครับ แล้วก็แล้วแต่เราคุยแล้วแต่เราคุยไอ้นี่กันอะแล้วแต่เราคุย คุยข้อตกลงกันนะครับนะตัวนี้นะนี่นี่ผมลดน้ำหนักเขาเยอะมากเพราะว่าผมจะ เริ่มทำท้องเขานะ แล้วก็ตัวสุดท้าย ดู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 แฟนผมครับ นี่บอกปากบอกว่าไม่รักนะครับแต่คือมาหาทีไรนี่แบบ แทบจะกอดแทบจะนอนด้วยตลอดนะ <laughs> ตัวนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ ตัวนี้อายุวัวอายุสิบสองหรือสิบสามปีแล้วน่าจะท้องแล้วท้องสิบเก้าทับห้าแยกเพศนะครับนะแต่ถ้าตรวจท้องแล้วไม่ท้องผมก็จะทำให้ท้องราคาเนี่ยก็คือผมเปิดอยู่ที่หนึ่งแสน หกหมื่นบาทตัวนี้นะครับนะแล้วก็ลองมาคุยกันก็ได้นะครับนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตอนนี้ตัวนี้นะคือใครที่ชอบใครที่อะไรก็มาแบ่งไปได้นะตัวนี้ยังหน้าสดๆอยู่เลยนะครับนะดูดูวัวตัวนี้ ดูหน้ายังสดอยู่เลยนะครับ เนี่ยเป็นวัวที่เชื่องนะครับตัวนี้ เฟรมใหญ่ๆนะครับนะ ประมาณ ประมาณ น่าจะประมาณสักเจ็ดร้อยโลได้นะครับ นี่คือไม่ได้อัดนะครับเฟรมปกติไม่ได้อัดถ้าอัดก็จะมีประมาณแปดร้อยนะครับ แปดเก้าร้อยน่าจะได้อยู่ตัวนี้นะครับนะ สูงประมาณสักร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบไม่เกินเนี่ยครับ ประมาณนี้นะวัวเฟรมกลางๆไปหาใหญ่ครับ ประมาณนี้ ตัวไหนที่ทำท้องหรืออะไรที่ชอบพ่อไหนหรืออะไรเข้ามาคุยกันได้นะครับนะทุกตัวตัวนี้ก็สามแสนนะครับ ตัวนี้ บี แปด เก้า แปด เจ็ดทับเจ็ดแล้วก็ตัวนี้ลูก เจ วาย มินตันสองแสนห้านะครับกระดูกใหญ่ๆฉายาแดงกระดูกควายนะครับ <laughs> ตัวนี้นะ นี่แล้วก็ ผมจะพาไปดูมาลีนะตัวนี้แฟนผมไม่ได้ขายนะครับ มาลีนะครับ ความรู้สึกคุณได้เลี้ยงวัวคุณรู้สึกไงครับ คุณรู้สึกไงครับเนี่ย ฮะ คุณรู้สึกไงครับ
ก็รักของเขา
<laughs> ตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะสองแสนบาท
ไม่ขาย
เดินมาแล้วนะเดินมาแล้วนะเดินหาคนแล้วนะ เธอก็อยู่กับแฟนผมตลอดนะตอนนี้
ไม่จ้า
ชาอ้วนนะ นะ ตัวนี้นะครับ แม่มาลี <laughs> แม่มาลีก็จะอยู่กับแฟนผมตลอดนะตอนนี้แฟนผมก็ เวลาทำงานมาเงี้ยก็ก็จะกลับมาหาเธอตลอดเธอก็คุ้นๆกับกับแฟนผมนะ อีอ้วนนะอีอ้วนนะก็ติดตาม ติดตามชีวิตผมตลอดอ่ะ <laughs> อย่าลืมนะครับนะชอบชอบตัวไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูชอบตัวไหนหรืออะไรก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า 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 แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับเบอร์นี้ศูนย์ เก้า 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 แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับเบอร์คุณเบอร์อะไรครับ คุณมีสามียัง <laughs> อันนี้ผมก็แค่แซวแฟนผมนะผมไม่ได้อะไรใครที่อย่าอย่าดราม่านะ บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับใน อี พี หน้าก็ อี พี นี้ผมก็ ไอ้คือไม้นี่เกาคนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเกาคน <laughs> ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย